สวัสดีครับ มื้อนี้ผมบ่าวไก่คนมักเลาะนะ มื้อนี้มาที่นะครับ สวนธรรมนะ เป็นที่ปฏิบัติธรรมและเก็บอารมณ์นะของนะครับ พระภิกษุนะ ทุกองค์นะครับ สถานที่ธรรมชาติครับ แบบเงียบๆนะ ติดภูเขาเนี่ย พุ้นนะ ภูเขา อากาศดีนะ ยามเช้าๆ คันขึ้นไปอีกครับ จะเป็นวัดถ้ำแสงเทียน ของนะครับ พระอาจารย์สมพงษ์นะครับ อันนี้ก็แม่นครับ อันนี้นะ แต่ว่าอันที่ผมอยู่ตรงนี้ อยู่ทางล่างนะครับ นะ อีกวัดหนึ่งครับ วัดหลักนะฮะ วัดถ้ำแสงเทียนครับ สิอยู่หม่องนั้นครับ นะ สิอยู่หม่องตีนเขาพอดีนะ ลงจากพุ้นมาก็จะมาเป็นที่สวนธรรมตรงนี้ครับ อากาศดีนะ ผู้ใดครับชอบอยากปฏิบัติธรรม อยากเก็บอารมณ์นะครับ มาทางพี้เด้อนะ ทางอำเภอภักดีชุมพลนะ จังหวัดชัยภูมินะครับ บ้านหนองใหญ่ ตำบลบ้านเจียงนะ เอาพาพี่น้องมาเบิ่งซะก่อนเนี่ย เอาเบิ่งคร่าวๆกันซะก่อน มื้อนี้เพิ่นสิไปเดินธุดงค์นะ ที่จังหวัดโคราชนะ มื้อนี้บ่าวไก่ก็เลยได้มีโอกาสได้มาแวะนะ นี่ อากาศดีนะ สถานที่เงียบครับ สถานที่บรรยากาศนี่สุดยอด สุดยอดเลยนะ ผู้ใดมักแบบธรรมชาติ มักแบบเก็บอารมณ์แบบสบายๆนะครับ แบบอยู่แบบเงียบๆนะครับ นี่นะ อากาศดีมากเลยนะวันนี้ พามาเบิ่งนะครับ ติดภูเขานะ ฝั่งพุ้นข้ามไปพุ้นจะเป็นเพชรบูรณ์นะ ภูเขากั้นไว้นะ คนละจังหวัดนะ ทางข้ามมาทางพุ้นก็จะเป็นจังหวัดเพชรบูรณ์นะ โอ้ สถานที่น่าพักผ่อนเนี่ย เป็นสถานที่นะครับ พระภิกษุนะ ทุกองค์นะครับ ที่เพิ่นมามีคอร์สแน่นะครับ หรือจะเป็นแบบว่าท่านสิเลื่อนนะฮะ เลื่อนตำแหน่งนะครับ จะเป็นเจ้าอาวาสนะครับ หรือจะเป็นโรงเรียนครับ นักศึกษาต่างๆเนี่ยนะครับ มามีกิจกรรมแล้วมาปฏิบัติธรรม เก็บอารมณ์ เป็นการทัศนศึกษาซี้ นี่นะครับ ทางวัดหลวงพ่อสมพงษ์เพิ่นกะนะครับ ยินดีต้อนรับนะ มุมใดแจ้งใดนะครับ จังหวัดใดนะครับ ทุกๆพื้นที่นะ ไปย่างให้เบิ่งให้รอบๆซะก่อน มื้อนี้บ่าวไก่คนมักเลาะนะ ก็เลยพามานะครับ เข้ามาจากอันหมู่บ้านนะฮะ ประมาณสัก 9 กิโลนะ เข้ามาจากหมู่บ้านที่บ่าวไก่อยู่ นี่นะ บรรยากาศธรรมชาตินะครับ พู้นหลายๆ องค์นะ มื้อนี้มีแต่พระอาจารย์นะ เพิ่นมาอยู่หลายองค์ เพิ่นมาปฏิบัติธรรมครับ เพิ่นมาเก็บอารมณ์นะครับ นี่นะ ติดเขาเลยนะ อากาศเย็นนะ ทั้งบนพุ้นวัดถ้ำอีหลี วัดที่หม่องอยู่ภูเขาพุ้น ทั้งบนอีหลีก็สิมีถ้ำนะ ส่วนมากเพิ่นก็สิขึ้นช่วงสงกรานต์นะ เพิ่นสิมีการขึ้นถ้ำนะ ผู้ใดมักแบบธรรมชาติก็มาทางพี้เด้อนะ วัดถ้ำแสงเทียนนะ อำเภอภักดีชุมพล ตำบลบ้านเจียงนะ บ้านหนองใหญ่ครับ บ้านบ่าวไก่อยู่นะ บ้านหนองใหญ่เนี่ย สถานที่สบายๆ ครับ เด้ บ่ได้เงียบ บ่ได้เหงานะ เอ้า ย่างลัดไปนี่แหละ ย่างลัดไปหารถซะก่อน บรรยากาศดีนะ มาเด้อ ผู้ใดสิมาเด้อนะ เดี๋ยวต่อไปครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวก็ได้ขึ้นมาอีก ก็สิมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันอีกนะ บรรยากาศดีนะ ลมเย็น กลางคืนนี่ว่าให้หนาวเนี่ย สั่นจอกๆ พุ้นละนะ ทางพุ้นก็สิเป็นกุฏินะ กุฏิจะเป็นพ่อขาวแม่ขาวนะ เพิ่นได้มาเก็บอารมณ์กันนะ เดี๋ยวสิลงไปข้างล่างละนะ อากาศดีนะ เอ้า เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันใหม่นะ เดี๋ยวบ่าวไก่พามาติดตามอีกหนึ่งรอบนะ ได้มีโอกาสขึ้นมาเดี๋ยวก็สิพามานะครับ เบิ่งหลายๆ มุมครับ เบิ่งหลายๆ นะ เพราะว่าพื้นที่กว้างนะ เอาส่ำนี้ซะก่อน เอาส่ำนี้ซะก่อน